ขึ้นไปทำอะไร ฮะ หน้าตีจริงๆ เลย น่ะ หน้าตีจริงๆ เลย ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นครับ ฮะ จะอยากช่วยแม่เหรอ ช่วยอะไรวะ เด็กมันจะช่วยอะไรวะ ฮะ เด็กมันจะช่วยอะไรครับ อันแน่ๆ จะช่วยอะไรแม่วะ ฮะ ขึ้นเก้าอี้เหรอ ปีนเก้าอี้ช่วยอะไรวะ ฮะ ช่วยดื้อเหรอ ฮะ มันจะช่วยอะไรของมันวะ ฮะ เด็กมันจะช่วยอะไรวะ ดู <laughs> มันหน้าตีอย่างงี้ปะ ฮะ มันหน้าตีอย่างงี้ปะ ช่วยอะไร ฮะ นกมันมาทำรังบนหลังคาแม่เนี่ย ฮะ ช่วยอะไรวะ ฮะ ดูท่าดิ ฮะ สงสัย อะไรวะ ฮะ อันนี้ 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 <laughs> โอ้ย จะปีนขึ้นไปทำอะไรวะ เดี๋ยวตกลูก เดี๋ยวตกหนู ตกนะครับ เนี่ย ต้องไล่เนี่ย พี่นกอะ นกอะมันเอาอะไรมาใส่ ฮะ โอ้ ขึ้นเก้าอี้ได้ น่ารักจังเลย ยุยยุย ฮะ เก่งจังเลยนะ อยากช่วยแม่ ฮะ นกมันเอาอะไรมาใส่หลังคาแม่ หนูจะช่วยแม่ ฮะ หนูจะช่วยแม่ หนูจะปีนช่วยเลย เขี่ยออกมาเลย ฮะ จะช่วยหรืออยากนั่งเก้าอี้วะ มันห่วงเก้าอี้วะเนี่ย ฮะ ฮะ ดูดูดู น่าตีจังเลยนะ ฮะ เด็กมันน่ารักอะ อยากช่วย โอ๊ย อะไรอะ อะไรอะ <laughs> อันนี้ หนูอยากช่วยแม่ หนูอยากช่วยแม่ ฮะ ปีนขึ้นไปเก้าอี้ทำไมอะ ฮะ ปีนขึ้นไปทำอะไร ฮะ ขึ้นไปทำอะไรครับ ฮะ ขึ้นไปทำอะไรครับ ฮะ ขึ้นไปทำอะไรน้อ ฮะ ช่วยอะไรน้อ อุ้ย ฮะ ขึ้นไปทำอะไรวะ อุ้ย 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 <laughs> มันหน้าตีอย่างงี้ปะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวตกนะ เดี๋ยวตกนะครับ ตกนะครับลูก ฮะ นี่เหรอ อุ้ย ส่องหาอะไรวะ นกมันเอาอะไรใส่หลังคาแม่เนาะ ฮะ อุ้ย <laughs> ทำไมอะน่ะ ฮะ ไม่ยอมลงเหรอ ฮะ ทำอะไรน่ะ <laughs> แน่ สวัสดีครับ เอ้ย อุ้ย อุ้ย ตก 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 เอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ กู๊ดบอยยังไง ตุ๊ดบอย ไอ้ตุ๊ดบอย เดี๋ยวตกนะ ตกนะลูก ตกนะ ตกนะ ตุ๊ดบอย ตกนะลูก ส่องอะไรขนาดนั้น อ่ะ